ม่วงโลน โอ้ยมะม่วงโลนพี่น้อง มะม่วงโลน อืมโลนเลยเนาะ โอ้ยเพิ่นสุกแล้วเนาะเพิ่นสุกเพิ่นก็โลน พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยนั่น <laughs> สั่นซื่อๆก็โลน ไอ้เนาะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อเจ้าของเสียงอยู่นี่ค่ะเจ้าของเสียงอยู่นี่ ขอบคุณขอบ ทั้งผุนคือว่ามีวันนี้เอาโอ้มันดกอยู่งาเดียวเนาะ ดกอยู่งาเดียว ดกอยู่งาเดียว ของงาบักม่วง เอ้ย ปิดนะ นี่น้อยนี่ก็อันนี้แล้ว เหลืองล่ะ เบื้องต้นนี่ก่อน ต้นนี้ เป็นยังไงนี่ โอ้ยต้นนั่นก็พุ่นนะ หล่นลงพุ่นละ อันนี้ไปแล้ว เอ้ย นะ ทีละม้วนห่อไว้จะเป็นจังไดเนาะ ทีละนี่แล้ว เอ้ย นะ ทีละม้วนห่อไว้จะเป็นจังไดเนาะ ทีละเบื้องต้นนี่ก่อน ต้นนี้ เป็นจังไดนี่ โอ้ยต้นนั่นก็พุ่นนะ หล่นลงพุ่นละ อันนี้ โอ้ โอ้ยนั่น <laughs> สั่นซื่อๆก็หล่น ไอ้เนาะ สุกเบิดละ สุกเบิดละเพื่อนๆคะสุกเบิดแล้วสุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว มะม่วงสุกแล้วม่วงโลน โอ้ยมะม่วงโลนพี่น้อง มะม่วงโลน อืมโลนเลยเนาะ โอ้ยเพิ่นสุกแล้วเนาะเพิ่นสุกเพิ่นก็โลน น้องเอ้ย มองสามฤดูโอ้ยจะมันถิ่มแห้ง เออ โลนจนหวานเนาะ โอ้ยเบิ่งต้นนี่ก่อน ต้นนี้ เป็นยังไงนี่ โอ้ยต้นนั่นก็พุ่นนะ โลนลงพุ่นละ อันนี้ มองสามฤดูโอ้ยจะมันถิ่มแห้ง เออ โลนจนหวานเนาะ โอ้ยเอา พี่จังว่าบอกโลกหนึ่งอ๋อ อันเพิ่นโลนเบิดเนาะเพิ่นโลนระบางไหม ตัวนี้ก็ว่าว่าไอ้ตัวนี้ก็อันนี้คือกันตัวนี้ โอ้ยโลนลงเบิดเนาะ โลนลงเบิดเลยนี่ก็ โอ้ ปิดก่อน โอ้ โอ้ยนั่น <laughs> สั่นซื่อๆกับล้น ไอ้เนาะ เบิ่งต้นนี้ก่อน ต้นนี้ เป็นจังไดนี่ โอ้ยต้นนั่นก็พุ่นนะ หล่นลงพุ่นละ อันนี้ ทั้งผุนคือบ่มีบ้านนี่เอาโอ้มันดกอยู่งาเดียวเนาะ ดกอยู่งาเดียว ดกอยู่งาเดียว สุกเบิดแล้ว เบมเลยนี่เกือบมันบ่มาเบิ่ง อัน เกือบมันบ่มาเบิ่งเนาะพี่น้องคะ โอ้เอา ของงาบักม่วง เอ้ย ปิดนะ นี่น้อยนี่ก็อันนี้แล้ว เหลืองล่ะ นางมานี่ก็ไม่เห็นบักม่วงโลนพี่น้องเอ้ยลองกลัว บักดวกนึงแล้วจะมาโลนกองกันอยู่นี่เอาเอา เอา เอาขู่มาเก็บ เอา พี่จังว่าบักดวกหนึ่งอ๋อ อันเพิ่นโลนเบิดเนาะเพิ่นโลนละบางไหม ตัวนี้ก็ว่าว่าไอ้ตัวนี้ก็อันนี้คือกันละตัวนี้กินละไก่ไก่กิน เพิ่นโลนลง ไก่กินตัวนี้ก็บ่ดกปานใดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็บ่ดกปานใดเลย แต่ละเขามีบ่ สุกเบิดละ สุกเบิดละเพื่อนๆคะสุกเบิดแล้วสุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว มะม่วงสุกแล้ว โอ้ยนั่น <laughs> สั่นซื่อๆกับล้น ไอ้เนาะ ของงาบักม่วง เอ้ย ปิดนะ นี่น้อยนี่ก็อันนี้แล้ว เหลืองล่ะ เฮ้ยมะม่วง เบมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมะม่วงโลนมะม่วงโลน ม่วงสามฤดูนี่นี่ อืม ของงาบักม่วง เอ้ย ปิดนะ นี่น้อยนี่ก็อันนี้แล้ว เหลืองล่ะ โลนนิดเดียวนะ โลนนิดเดียว ใจจิกกินหมดจิกกินให้เพิ่นกินซะ เพิ่นกินซะก็ยังอยู่ ยังอยู่ตัวน่ะ โอ้ยโลนมึงเบิดเนาะ โลนมึงเบิดเลยนี่กะ โอ้ ปิดก่อน ทั้งผุนคือว่ามีบ้านนี่เอาโอ้มันดกอยู่งาเดียวเนาะ ดกอยู่งาเดียว ดกอยู่งาเดียว เบิ่งต้นนี้ก่อน ต้นนี้ เป็นจังไดนี่ โอ้ยต้นนั่นก็พุ่นนะ หล่นลงพุ่นละ อันนี้เฮ้ยมะม่วง เบมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมะม่วงโลนมะม่วงโลน ม่วงสามฤดูนี่นี่ อืม ของงาบักม่วง เอ้ย ปิดนะ นี่น้อยนี่ก็อันนี้แล้ว เหลืองล่ะ สุกเบิดแล้ว ม่วงโลน โอ้ยมะม่วงโลนพี่น้อง มะม่วงโลน อืมโลนแล้วเนาะ โอ้ยเพิ่นสุกแล้วเนาะเพิ่นสุกเพิ่นก็โลน พี่น้องเอ้ยม่วงโลน โอ้ยมะม่วงโลนพี่น้อง มะม่วงโลน อืมโลนแล้วเนาะ โอ้ยเพิ่นสุกแล้วเนาะเพิ่นสุกเพิ่นก็โลน พี่น้องเอ้ย สุกเบิดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโลนโลนโลนจน จนเบียมแล้วเนาะ โอ้ โอ้ยนั่น <laughs> สั่นซื่อๆก็โลน ไอ้เนาะ สุกเบิดละ สุกเบิดละเพื่อนๆคะสุกเบิดแล้วสุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว มะม่วงสุกแล้ว ขอบคุณขอบคุณในการรับชมเด้อเจ้าของเสียงอยู่นี่ค่ะเจ้าของเสียงอยู่นี่ ขอบคุณขอบคุณแล้ว เอ้ย นะ ทีละม้วนห่อไว้จะไปจังไดเนาะ ทีละเฮ้ยมะม่วง เบมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมะม่วงโลนมะม่วงโลน ม่วงสามฤดูนี่นี่ อืม นางมานี่ก็ไม่เห็นมะม่วงโลนพี่น้องเอ้ยลองกลัว บอกดวกนึงแล้วจะมาโลนกองกันอยู่นี่เอาเอา เอา เอาขู่มาเก็บไว้ ว่าท่านใดอันนี้ดอกนี่ จังสีว่าเบิง อีกมือสองมือจังว่าเบิง ผู้ติดตาม สุกเบิดแล้ว โอ้ยโลนมึงเบิดเนาะ โลนมึงเบิดเลยนี่กะ โอ้ ปิดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโลนโลนโลนจน จนเบียมแล้วเนาะ มองซ้ำไปดูโอ้ยจะมันถิ่มแห้ง เออ โลนจนหวานเนาะ โอ้ย ต้องผุนคือว่ามีวันนี้เอาโอ้มันดกอยู่งาเดียวเนาะ ดกอยู่งาเดียว ดกอยู่งาเดียว โอ้ยโลนมึงเบิดเนาะ โลนมึงเบิดเลยนี่กะ โอ้ ปิดก่อน นี่แล้ว เอ้ย นะ ทีละม้วนห่อไว้จะไปจังไดเนาะ ทีละนี่แล้ว เอ้ย นะ ทีละม้วนห่อไว้จะไปจังไดเนาะ ทีละเฮ้ยมะม่วง เบมล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมะม่วงโลนมะม่วงโลน ม่วงสามฤดูนี่นี่ อืมเบิ่งต้นนี้ก่อน ต้นนี้ เป็นจังไดนี่ โอ้ยต้นนั่นกะพุ่นนะ โลนลงพุ่นละ อันนี้นี่แล้ว เอ้ย นะ ทีละม้วนห่อไว้จะไปจังไดเนาะ ทีละ สุกเบิดละ สุกเบิดละเพื่อนๆคะสุกเบิดแล้วสุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว มะม่วงสุกแล้วร่นนิดเดียวนะ ร่นนิดเดียว ใจจิกกินหมดจิกกินให้เพิ่นกินซะ เพิ่นกินซะก็ยังอยู่ ยังอยู่ตัวน่ะเบิ่งต้นนี้ก่อน ต้นนี้ เป็นจังไดนี่โอ้ยต้นนั่นก็พุ่นนะ หล่นลงพุ่นละ อันนี้หล่นนิดเดียวนะ หล่นนิดเดียว ใจจิกกินหมดจิกกินให้เพิ่นกินซะ เพิ่นกินซะก็ยังอยู่ ยังอยู่ตัวน่ะ สุกเบิดละ สุกเบิดละเพื่อนๆคะสุกเบิดแล้วสุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว มะม่วงสุกแล้วเฮ้ยมะม่วง เบมล่ะ